นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นัตถิโลเจอนามตังตี ขอนอบน้อมแด่พระพุทธผู้เลิศล้ำคุณพระธรรมที่สูงส่งคุณพระสงฆ์ที่ประเสริฐที่ก่อเกิดเป็นพระรัตนตรัยให้เราได้กราบไหว้จนปัจจุบันนี้ ขอถวายความเคารพพระครูอุดมวรานุวัตรและพระเถรานุเถระคณะสงฆ์ทุกท่านทุกรูปด้วยความเคารพยิ่ง เจริญสุขเจริญธรรมจงบังเกิดมีกับสาธุชนคนดีทั้งหลาย วันนี้ก็เป็นวันพระขึ้นแปดค่ำเดือนสิบ เป็นวัน ธรรมสวนะเป็นวันฟังธรรมเป็นวันทำบุญในรอบหนึ่งอาทิตย์ ทำบุญทำกุศล ให้เกิดเป็น สติปัญญา กับสาธุชนคนดีทั้งหลาย ได้มีโอกาสที่ได้ บำเพ็ญกันมาไม่ว่าจะเป็นศีล ห้าศีลแปด ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดเป็นพระภิกษุสามเณร เราทุกคนทุกท่านในช่วงนี้เป็นเวลาที่ช่วงกำลัง เป็น ช่วงนรกเปิด นรกเปิดเนี่ยทำไมเปิดในช่วงนี้เปิดตั้งแต่วันพระที่ผ่านมานั้นคือแรมสิบห้าค่ำ เดือนเก้า มาจนถึงขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนสิบ จะเป็นทางอีสานเราจะเป็นบุญข้าวสากแต่ทางภาคกลางกับภาคใต้ เขาเรียกว่าบุญตายาย เป็นบุญตายายหรือบุญชิงเปรต ทางภาคใต้ก็จะเป็นสิ่งที่ ทำเป็นบุญใหญ่ เป็นบุญใหญ่บุญมหาศาลของเขาลูกหลานที่อยู่ต่างประเทศอยู่แดนไกล ก็จะมามาร่วมทำบุญกันในวันในช่วงนี้ เราจะทำบุญอุทิศให้กับบรรพบุรุษ น้อมระลึกนึกถึงคุณงามความดีผู้มีพระคุณ นั่นคือคือการ นรกเปิด เปิดให้ดวงวิญญาณที่ไปรับใช้กรรม อยู่ในนรกกลับมาอยู่ในโลกมนุษย์หรือมารับส่วนบุญส่วนกุศล กับลูกหลานที่ได้ทำไว้ที่ได้อุทิศไปให้นั้น คือ เปิดระยะเวลาสิบห้าวัน สิบห้าวันที่นรกเปิดมานี้ พอเปิดแล้วดวงวิญญาณก็จะได้เข้ามา รับในส่วนบุญ ลูกหลานทางภาคใต้หรือทางบ้านเราก็จะทำเป็นบุญตั้งแต่บุญข้าวประดับดินบุญข้าวสากเป็นสองบุญใหญ่ประจำของประเพณี ฮีตสิบสองของสิบสี่ของ อีสานบ้านนาเรา แต่ทางภาคใต้นี้เขาจะทำอาหารอันเลิศรส ทำเป็นสิ่งที่ ที่ตั้งใจมุ่งมั่นเพื่อบรร ถึงบรรพบุรุษของของ ทุกคน ที่เขาได้ละจากโลกนี้ไปแล้ว นั่นนรกเนี่ย จริงๆแล้วนรกเนี่ยจะมีอยู่แปด แปดชั้นด้วยกัน แต่เราเรียกภาษาหนึ่งเขาเรียกว่าแปดขุม แปดขุม แต่สวรรค์มีเท่าไหร่ สวรรค์มีอยู่แค่หก หกชั้น สวรรค์มีหกชั้น นรกขุมแรกเนี่ยมันจะเป็นนรกสัญญีวนรกสัญญีวนรกนี่จะเป็นขุมแรกเป็นแบบขุมแบบธรรมดา แบบขุมธรรมดานี้จะเป็นแบบไหน แบบบุคคลที่ กล่าวโทษว่าความหรือใส่ร้ายคนอื่น คือเขาเรียกว่าบาปเล็กน้อยคำว่าเล็กน้อยของของในโลกมนุษย์ของเราเนี่ยที่ความเป็นอยู่ของเราทุกวันเนี่ย แต่ไปอยู่ใน นรกขุมแรกเนี่ย จะไปใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นละเก้าล้านปีไปใช้กรรมอยู่ที่นั่น เก้าล้านปีอยู่ในขุมแรกนะ ขุมแรกนี้จะเป็น นรกเนี่ยแต่ละขุมเนี่ยจะมีความกว้างเป็นแผ่นเหล็กพื้นก็เป็นแผ่นเหล็กผนังก็เป็นแผ่นเหล็ก มีฝาปิดก็เป็นแผ่นเหล็ก มีเป็นเป็นแผ่นเหล็กความกว้างของนรกแต่ละขุมเนี่ย จะอยู่เจ็ดโยชน์ โยชน์หนึ่ง ก็มีอยู่สิบหกกิโล สิบหกคูณเจ็ด เป็นหนึ่งร้อยสิบสองกิโล ความกว้างของขุมนรกแต่ละขุม นั่นมีความกว้างอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบสองกิโลความกว้างความยาวเท่ากันแล้ว นรกขุมนี้จะไม่มีไฟ แต่มีความร้อน แต่มีความอบอ้าวมีความร้อนไม่มีไฟ แต่มีพวก ยมบาลหรือเจ้าหน้าที่โรงทัณฑ์ จะถือแส้แส้นะจะเป็นเหล็ก เอาไว้ตีตีตัว ที่สัตว์ไปตกนรกนะเอาไว้ตีในลำตัว จนขาด แต่ไม่ตายนะ แต่ไม่ตายจะมีลมพัดมาก็ฟื้นคืนมาก็โดนตีอยู่อย่างนั้นนะ อยู่ประมาณเก้าล้านปี นี่ขนาดย่อมๆนั่นแหละขุมแรกในขุมแรกของมนุษย์ของนรกที่มีอยู่แปดขุม ขุมที่แปดนี้เป็น มหาอเวจี มหาอเวจีนี้จะอยู่ในที่นั่นนะหลายหมื่นปีเลยที่เราต้องไป หลายล้านปีที่อยู่ในในในขุมนั้น เป็นอันหนักสุดด่าพ่อตีแม่หรือฆ่ามนุษย์หรือ ทำร้าย สาวกของพระศาสดาประมาณนี้ แต่ก่อนเนี่ยสมัยพุทธกาลจะมีตกนรกมีตกนรกแล้วก็มีการแผ่นดินสูบ แผ่นดินสูบนี้จะมีอยู่บุคคลที่โดนแผ่นดินสูบมีอยู่ห้าบุคคล ที่แบบอย่างหนักสาหัสเลย คนที่หนึ่งก็คือพระเทวทัต พระเทวทัตนี้ก็ ปองร้ายพระพุทธเจ้ามาหลายภพหลายชาติตั้งแต่สมัยที่เกิดเป็นพ่อค้าขายทองซื้อทอง ก็เป็นคู่แข่งกับ พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เป็นเป็นพ่อค้าเหมือนกัน จน หลายภพหลายชาติคู่กันมาจนชาติสุดท้ายที่เป็นพระพุทธเจ้าพระเทวทัตก็เป็น พระเทวทัตท่านก็ ทำร้ายใส่ความ กิ้งก้อนหินก้อนหิน กิ้งลงมาใส่พระพุทธเจ้า ขนาดไม่โดนนั่นแหละมีสะเก็ดแค่มาโดนนะเป็นห่อเลือด ขึ้นแค่นั้นเอง แล้วก็ คัดค้านในคำสั่งคำสอนของพระพุทธเจ้ามาหลายอย่าง ก็เลยโดนแผ่นดินสูบเป็นคนแรก คนที่สองก็คือ นันทมานพนันทมานพเนี่ยจะไป เป็นชอบแต่ก่อนมีพระผู้หญิงพระผู้หญิงเขาเรียกว่าไอ้ เถรีพระเถรี พระเถรีเถระ นั่นแหละถ้าเราก็เป็นพระเถระถ้าผู้หญิงก็เป็นเถรี เป็นพระ แล้วเป็นผู้มีงดงามแต่ท่านเป็นคนใฝ่ในทางธรรมท่านไปบวช แล้วด้วยความงามของท่านมีนายมานพหรือก็อีกหลายๆคนชอบท่านแอบรักอยู่ท่านก็ไม่ได้ใส่ใจ วันหนึ่งท่านก็ออกไปบิณฑบาต ท่านไปออกไปบิณฑบาต แล้ว นายมานพเนี่ยก็มาเข้ามาอยู่ในหลบซ่อนตัวอยู่ในกุฏิท่านกลับมาก็ข่มขืน ข่มขืนพระเถรีรูปนั้น ท่านก็ขอร้องแล้วก็ไม่ฟัง ก็เสร็จกิจแล้วเดินออกมาจากกุฏิเดินก้าวลงบันไดก็โดนแผ่นดินสูบ แล้วก็บุคคลที่สามก็คือยักษ์ นันทกะยักษ์ ยักษ์ ตนเนี้ย เหาะแต่ก่อนยักษ์นะจะคือยักษ์นะจะเหาะได้ มี หลวงพ่อสารีบุตร กับหลวงพ่อโมคคัลลานั่ง กรรมฐานกันอยู่อยู่ข้างล่าง มียักษ์เหาะผ่านมามาถึงตรงนั้นจะผ่านผ่านข้าม พระ สาวกของพระพุทธเจ้า ข้ามไม่ได้ลองล่วงตกลงมาพื้นดิน ก็เลยมาเห็นเอ้ย อิทธิฤทธิ์อะไรทำไมมาเก่งขนาดนี้ใครจะมาเหนือข้าพระเจ้าได้ยักษ์ก็ถือไม้กระบองมา ถือไม้กระบองมาเพื่อจะมาตีหลวงพ่อสารีบุตร จะมีตีสองคนเนี่ย ตียังไงก็ตีไม่ได้ผลสุดท้ายก็โดนแผ่นดินสูบ ก็นั่นจะเป็นคนที่สาม คนที่สี่คือนางจิจาตนันิกา คือเป็นผู้ใส่ร้ายพระพุทธเจ้าว่ามีท้องมีอะไรอย่างเนี้ยกับพระพุทธเจ้าใส่ความ นางไปรับจ้างกับพวกสาวกกลุ่มหนึ่งมา นางก็มาใส่ความ เอาไม้เอาอะไรยัดเข้าไปในท้องตัวเองแล้วใส่เสื้อคลุมไว้เหมือนกับว่าตัวเองท้อง พระอินทร์ก็แปลงร่างเป็นหนูมากัดเชือกมากัดนี้ไม้ก็ขาดร่วงลงก็คือการเป็นโกหกใส่ร้าย ก็เนี่ยนางก็โดนแผ่นดินสูบเป็นคนที่สี่ คนที่ห้าก็พระเจ้าสุปปพุทธะ พระเจ้าสุปปพุทธะนี่เป็นใคร เป็นพ่อของพระเทวทัต เป็นพ่อของนางพิมพา คือเป็น เป็นภริยาของเจ้าชายสิทธัตถะตอนนั้นแต่ก็เป็น พระศาสดาในตอนนี้ นั่นคือ ไม่พอใจ เห็น พระศาสดาหนีออกมาบวช เห็นเจ้าชายสิทธัตถะหนีออกมาบวช ทำให้ ลูกสาวตัวเองเป็นม่าย ไม่พอใจ แล้วก็ลูกชายตัวเองก็ยังมาถูกแผ่นดินสูบ เพราะพระพุทธเจ้าอีก ไม่พอใจ ก็เลยพา บริวาร ไปนั่งกินเหล้าพระพุทธเจ้า จะไปบิณฑบาต พอพาไปนั่งกินเหล้าขวางขวางทางไว้ กินเหล้าขวางทางไว้ ไม่ให้พระพุทธเจ้าไปบิณฑบาตได้ นั้นวันนั้นพระเจ้าก็ อดอาหารหนึ่งวัน ผลกรรมของตรงนั้นน่ะ ก็เลยกลายเป็นโดนแผ่นดินสูบเป็นคนที่ห้าถ้าเป็นปัจจุบันนี้ก็เป็น คือตกนรกอเวจี อเวจีนี้เป็น นรกขุมที่ลึกที่สุด แล้วก็อยู่นานที่สุดอยู่ในในขุมนั้นเป็นบาปหนา ที่ไม่มีอะไรที่จะอาภัยให้ได้แล้ว นั่นแหละเป็นช่วงนรกเปิดในในช่วงนี้สิบห้าวัน ญาติโยมเนี่ยอยู่ที่นี่อ่ะ อย่าไปคิดนะว่าจะได้ไปนรกนรกก็ไม่ได้ไปง่ายๆนะถ้าโยมมาปฏิบัติธรรมมาทำบุญกันอย่างเงี้ย ไม่ได้ไปง่ายๆนะนรกอ่ะ หมดสิทธิ์แล้วถือว่าหมดสิทธิ์แล้วล่ะโยมไม่ได้ไปหรอกไม่มีโอกาสได้ไป แต่ถ้าอยากจะไปเที่ยวไปดู ยุคปัจจุบันนี้ทันสมัยแล้ว จองตั๋วไว้ทางออนไลน์ก็ได้ จองตั๋วไปนรก ไปเที่ยวดู นั่นแหละคือ นรกแต่ทีนี้การที่เรามาทำอยู่ปัจจุบันนี้ก็เป็นอยู่ เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล เพื่อลบล้างในสิ่งที่เราอาจจะพลาดพลั้งไปเราก็อาจจะเคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ของเล็กๆน้อยๆเราประกอบอาหารเราก็ต้องมีการฆ่าตัด ชีวิตสิ่งเหล่านั้นไปมาประกอบเป็นอาหาร หรืออาจจะเป็นยุงเนี่ยเขาทำไมทำบุญ อุทิศให้คนตายเจ็ดวันบ้าง ห้าสิบวันบ้างร้อยวันบ้าง คนตายเนี่ยก่อนที่จะตายเนี่ยอาจจะตกยุงยุงนี้มีอายุอยู่เจ็ดวันนะ ชีวิตของยุงมีอยู่เจ็ดวัน เขาก็เลยทำบุญเจ็ดวันให้กับคนตายเพื่อจะทดแทนกับในสิ่งที่เขาเคยฆ่ายุงไว้ อาจจะมีสัตว์อย่างอื่นที่มีอายุมากไปกว่านั้นเป็นร้อยวันอย่างเงี้ยก็เลยทำบุญร้อยวันให้กับคนตาย นั่นนะคือความความที่เรา เราเคยทำไว้ตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่มันอาจจะไม่เพียงพอ ต้องรอผลบุญจากที่ลูกหลานหรือคนอยู่เบื้องหลัง ได้ทำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ในช่วงเวลานี้เขาจะได้รับเต็มที่แบบแบบแบบรวดเร็วทันใจ ถ้าเป็นยุคปัจจุบันที่พูดเปรียบเทียบง่ายๆก็เคอรี่อ่ะ เคอรี่ส่งสินค้าส่งพัสดุอย่างเนี้ย ส่งพัสดุไปให้เราได้ ท่วงทีได้ทันการ ถ้าเกิดเราไปอยู่เมืองนอกหรือไปอยู่ขุมนรกแล้วนะอาจจะล่าช้าไป นั้นนะขุมนรกนะถ้าเราได้ไปอยู่แล้ว ถ้าลูกหลานหรือว่าทุกคนที่ได้ทำบุญให้นะถ้าคนใดได้ตกได้รับบาปกรรมไปอยู่ในนรกนั้นๆพอได้รับอานิสงส์ได้บุญได้กุศล จากเขาอุทิศไปให้ เราก็ไม่ได้พ้นจากนรกนะ ไม่ได้พ้นแต่เพียงแต่ว่าตรงที่เราอยู่นั้นนะมันจะไม่ร้อน มันจะไม่ร้อนอเวจีนะจะมีไฟลุกอยู่ตลอดเวลา เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากๆมีพระภิกษุรูปหนึ่ง อยู่จังหวัดชลบุรี ท่านเรียนปทหกหรือประโยคหกนี่ละ ในประโยคหกเนี่ยจะมีคำสอนอยู่ ถ้าเราเป็นพระหรือเป็นนักบวช อาศัยอาหารของญาติโยม อาศัยข้าวปลาอาศัยทุกสิ่งอย่าง คือญาติโยมเอามาทำบุญโยมเขาก็มุ่งหวังอยากได้บุญได้กุศล แต่พระ ไปฉันโดยที่ไม่ได้พิจารณาโดยไม่มีบุญไม่มีศีล ศีลด่างพร้อยหรือไปฉันนอกเวลาที่ พระวินัยบัญญัติไว้ห้ามไม่ให้ฉันไปฉันอย่างนั้นนะ มันกลายเป็นถ่านไฟเผาไหม้เผาไหม้ท้อง เป็นบาปมหันต์เป็นบาปเหมือนกับตายทั้งเป็น พระรูปนั้นนะเรียนไปถึงตรงนั้นนะจริงๆแล้วท่านเรียนเก่งนะ แต่เรียนไปถึงตรงนั้นนะ ก่อนที่ท่านจะเรียนมาถึงตรงนี้ท่านบวชใหม่ๆเริ่มบวชมาท่านก็เคยกินอาหารในเวลาที่ หลังวิกาลไป ท่านก็กินอาหารโดยที่ไม่ได้พิจารณา ท่านกลัวบาป ท่านตัดสินใจสึกเลย น่าเสียดายมากท่านเรียนก็เก่งแต่ด้วยความที่สำนึกผิดท่านก็เลยตัดสินใจลาสิกขาออกไป นั่นคือคือเป็นสิ่งที่ ที่ คนที่มีโอกาสที่ปรับปรุงแก้ไขในตัวเอง ถ้าเราไม่มีโอกาสปรับปรุงแก้ไข เราก็จะเป็นอยู่อย่างนี้ล่ำไป สภาพผิวกายร่างกายของเราจะเศร้าหมอง จะมีกลิ่นจิตตัวตลอดไป ไม่รู้ว่าเป็นกลิ่นอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุหรือ บุคคลทั่วไป เราไป กินอาหารโดยที่ เบียดเบียนหรือเป็นสิ่งที่ ไม่คำนึงไม่พิจารณาไม่มีศีลไม่มีคุณธรรมเราจะเป็นแบบนั้นนั่นคือ หลังจาก หลุดจากโลกมนุษย์นี้ไปแล้วก็จะไปอยู่นรกขุมที่สอง ประมาณขุมที่สองอยู่สามสิบหกล้านปี ไปรับโทษอยู่ที่หลุมที่สองหลุมที่หนึ่งนี้อยู่เก้าล้านปีหลุมที่สองอยู่สามสิบหกล้านปี นั่นแหละคือคือต่อไปหลังจากนั้นละ มันดูเหมือนกับเล็กน้อยอยู่ในโลกมนุษย์ แต่อยู่ในโลกต่อไปในข้างหน้ามันจะเป็นอันที่ใหญ่ ใหญ่มหาศาลเราทุกคนทุกท่านที่ได้มาทำไว้อยู่ปัจจุบันนี้ก็เพื่อที่จะ สร้างคุณงามความดีให้ตัวเองสร้างคุณประโยชน์ให้กับในภพข้างหน้า แท้ที่จริงแล้วที่เราได้ปฏิบัติได้ปฏิบัติตั้งแต่ต้นจนปัจจุบันนั้น แท้ที่จริงแล้วเราก็เป็นการแสดงออกซึ่งมโนธรรม สำนึก เรามีความมโนธรรมสำนึกอยู่เจ็ดประการด้วยกัน มโนธรรมสำนึกในพระพุทธศาสนาของเรามีองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นประมุขเป็นผู้เจ้าของศาสนาให้ได้สร้างขึ้นมาเราได้ปฏิบัติธรรมได้มีคุณงามความดีก็ต้องอาศัยศาสนาเท่านั้น เราสำนึกว่าพระพุทธศาสนานี้เป็นสมบัติของ บรรพบุรุษ บรรพบุรุษก็คือคนรุ่นก่อนนู้นตั้งแต่สมัยพุทธกาลศาสนาของเรามีอยู่ ห้าพัน ปี ห้าพัน ปีปัจจุบันนี้เราเดินทางมาได้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปี นี้เรา สืบทอดมาจากคนรุ่นเก่าเรา ก็เข้าใจว่าเป็นสมบัติของบรรพชนมาตั้งแต่รุ่นก่อนนู้นรักษาไว้จนปัจจุบันเราจึงได้ดำรงมาจนปัจจุบันนี้ ประการที่สองสำนึกว่าเราทุกคนทุกท่านเป็นผู้มีบุญ เป็นผู้มีบุญถ้าเรามาทำอย่างเนี้ยอย่างคุณยายหรือญาติโยมหรือครูบาอาจารย์ได้สวดมนต์ทำวัด ทุกเช้าทุกเย็น ก็มีความเอิบอิ่มใจมีความร่าเริงในจิตใจ มีความอบอุ่น มีความปิติยินดีเป็นถือว่า เป็นผู้มีบุญ มีบุญเพราะมีพระศาสนาของเราอยู่นี้ ประการที่สามสม สำนึกว่า เราเป็นหนึ่งหุ้นในพุทธบริษัทสี่ ในพุทธบริษัทสี่นี้จะมีอยู่สี่จำพวกด้วยกัน คือมีพระภิกษุพระภิกษุณี แล้วก็อุบาสกและอุบาสิกา พระภิกษุณีนี้จะไม่มีแล้วยุคปัจจุบันนี้จะเหลืออยู่สามแต่เราก็เป็นหนึ่งในจำนวนสี่นั้นไม่ว่าอุบาสกหรืออุบาสิกาหรือพระภิกษุ เราก็คือเป็นหนึ่งหุ้นในจำนวนนั้นที่มีส่วนร่วมดำรงพระพุทธศาสนา ประการที่สี่สำนึกว่า เราจะ ทำตามคำสอนของพระศาสดา พระศาสดาสั่งสอนอะไรไว้สั่งสอนไว้มาก สั่งสอนไว้เยอะ แต่ย่อลงมาเหลืออยู่สามอย่าง อยู่ในโอวาทปาติโมกข์ ก็คือหนึ่งสัปปะปะการนังการไม่ทำบาปทั้งปวงคือบาปทั้งหมด เราไม่ทำบาปไม่ว่าจะเบียดเบียนคนอื่นไม่กล่าวร้ายไม่โทษความไม่ ว่าไม่ด่าไม่ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนี่ยคือบาปทุกอย่างเราไม่ลักเล็กขโมยน้อย คือเราไม่ทำบาปทั้งปวง เนี่ยคือ พุทธองค์ท่านบัญญัติไว้ อย่างที่สองคือท่านบอกว่าทำกุศลให้ถึงพร้อม คือเรามาทำบุญทำทานอย่างเงี้ยเราก็มีความยินดีมีความปิติมีความมุ่งมั่นตั้งใจทำให้กุศลมุ่งหวังไปในวันข้างหน้า ประการที่สามคำสั่ง คำที่สามก็คือ ทำ จิตให้ขาวรอบ ทำจิตให้ขาวรอบคือทำให้บริสุทธิ์มาด้วยความโปร่งใสมาด้วยความไม่ต้องบังคับไม่ต้อง อ้างอิงอย่างใดมีความมุ่งหวังมีความตั้งใจว่าเราจะมานิ่วแน่วแน่มาถือศีลมาทำวัดมาให้อาหารพระสงฆ์องค์สามเณร นั่นแหละคือคำสามอย่างนี้เป็นคำสอนคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ท่านคำสอนไว้ นี่ประการที่ห้า ประการที่หก คือเราจะสืบทอดพระพุทธศาสนาให้อนุชนคนรุ่นหลัง คือคนรุ่นหลังคือรุ่นลูกรุ่นหลานของเราเราต้องสำนึกไว้ว่าเราต้อง สำนึก ต้องดูแลตรงนี้แล้วก็ชักชวนหรือพาหรือทำให้เห็นให้ลูกหลานเห็นไว้ คือสำนึกนะมโนธรรมสำนึกสำนึกไว้ให้ลูกหลานเราได้สืบทอดต่อไป ประการที่เจ็ดสำนึกว่า เราจะเผยแผ่ให้แพร่หลาย ไปให้กับชาวโลกได้รู้ และที่การแสดงธรรมในนี้ก็เป็นเป็นการเผยแผ่และเป็นหน้าที่ของพระสงฆ์โดยตรง บวชมาแล้ว ไม่ใช่ว่าจะห่มเหลืองอย่างเดียว คือหลักการจริงๆแล้วบวชมาแล้วต้อง แสดงธรรมเขาเรียกว่าเผยแผ่ ตั้งแต่สมัย พระศาสดาตรัสรู้มีพระสงฆ์รูปแรกคือ หลวงพ่อโกณฑัญญะ พระองค์ท่านก็ส่งไปเผยแผ่อีกสายนั้น พระยัสสะก็ไปสายนั้น ท่านก็แจกจ่ายแยกไปต่างคนต่างไปไปประกาศธรรม นั่นคือเป็นจุดมุ่งหมายที่แท้จริงของพระพุทธศาสนา เราไม่ใช่ว่ามาบิณฑบาตอย่างเดียวไม่ใช่นี้คือเราต้องนี่แหละเป็นหัวใจหลักการดำรงพระพุทธศาสนาคือ ต้องเผยแผ่ให้แพร่หลาย คือมโนธรรมสำนึกเจ็ดประการนี้จะมีอยู่ใน จิตสำนึกของ สาธุชนคนดีทั้งหลาย และสาวกทั้งหลายของพระศาสดา พุทธบริษัทสี่ทั้งหมดทั้งมวลเราต้องทำสำนึกเจ็ดประการอันนี้ไว้เพราะว่าคนเรานะเป็นบุคคลที่สอนได้ สอนตนให้ สอนตนให้เป็นคนดีสอนตนให้เป็นคนที่ไม่ผิดศีลธรรม เป็นบุคคลที่อยู่กับสังคมได้ง่าย เป็นบุคคลที่ไม่ยึดถือแต่ความดีไว้แต่คนเดียว คนเรานะอย่าไปยึดถือว่าตัวเองดีคนเดียวอย่างเดียว ถ้าเรายึดถือความดีทั้งหมดนั้น เราต้องแบ่งปันให้คนอื่นบ้างความดี ถ้าเราถือไว้คนเดียวทั้งหมดนะความดีอ่ะ คนอื่นจะเป็นความผิดหมด จะมีแต่ความผิดอันนั้นก็ผิดอันนี้ก็ผิด คนอื่นผิดเราดีอยู่คนเดียว นั่นนะมันก็เลยการว่าการเรามีความดีแล้วเราแบ่งความดีให้กับคนอื่น เราก็จะได้อยู่กับในสังคมได้ง่าย เขาพาทำยังไงเราก็ทำตามสิ่งนั้นๆ เพราะว่า แต่ก็ไม่ใช่ว่าเสมอไปถ้าเกิดเขาพาเราไปลักเล็กขโมยน้อยเราก็ไปตามเขามันก็ไม่ใช่เราก็แบ่งแยกเอา คือในหมู่คณะในส่วนรวมในบริษัทหนึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยทำเรามีรูปแบบบริษัทอยู่ เราก็ กฎระเบียบแต่ละบริษัทเขาจะมีแตกต่างกันไปแต่มันไม่ผิดกฎหมายเราก็ทำตามเขาให้ได้เราปรับตัวให้เข้ากับหมู่คณะให้ได้เราจะไปเก่งคนเดียวเราจะไปถูกคนเดียว ถ้าเราถูกคนเดียวได้เก่งคนเดียวเราเข้ากับสังคมไม่ได้อยู่กับหมู่คณะไม่ได้ จะมีแต่คนเบื่อหน่ายมีแต่คนจะเอื่อมละอาในตัวของตัวเรา มิฉะนั้นนะเราต้องเป็นบุคคลที่ ฝึกตนให้มีวินัยฝึกใจให้มีธรรมะ นะเป็นบุคคลที่มีจิตใจที่อันสูง ธัมโมอภิโกวิเศโส ธรรมต่างหากเล่าเป็นผู้ทำให้บุคคลเป็นผู้มีจิตสูง จิตใจที่สูงส่งกว่าสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายสัตว์เดรัจฉานเนี่ยทุกคนเข้าใจว่าเออเรียกแมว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  แมวรู้ชื่อวิ่งกลับมาหาโอ้แมวตัวนี้มันแสนรู้แสนรู้ได้ยังไงเรียกแค่ชื่อแค่คำเดียวว่าแสนรู้แล้วเรารู้มากกว่านั้นล่ะเราจะไม่เป็นล้านล้านรู้เหรอตรงนี้เนี่ยเราเลยมีจิตใจที่สูงกว่า ถึงแมวหรือสัตว์เดรัจฉาน ว่าเป็นแสนรู้แต่เขาทำความดีไม่ได้เขาไม่มีโอกาสได้มาทำบุญเขาไม่มีโอกาสได้มาอย่างนี้ ทุกสิ่งอย่างต้องอาศัยมนุษย์อยู่ดีอย่างแมวก็เช่นกัน แมวเนี่ย แมวชอบกินปลา แต่แมวลงน้ำไม่ได้นะแมวกลัวน้ำต้องอาศัยมนุษย์ต้องอาศัย ต้องอาศัยมนุษย์กินอย่างเงี้ยเป็นต้น คือถึงเขาจะเป็นคำว่าแสนรู้แต่เขาก็ไม่มีโอกาสได้ทำความดีเหมือนกับตัวเราเนี่ยตัวเราเนี่ยฝึกตัวของเราเองเป็นสิ่งที่ดีแล้วธัมโมอภิโกวิเศโสนั่นแหละเป็นสุภาษิตของบาลีแปลไว้อย่างนั้นบอกว่าบุคคล ที่จะมีใจสูงก็เพราะมีธรรม ใครขาดธรรมขาดศีลก็เป็นเป็นบุคคลที่ จิตใจต่ำประมาณนั้นนั่นเป็นสิ่งที่ที่เราต้องฝึกฝนที่เราได้มาจนปัจจุบันนี้ ถ้าเลย วันพระหน้านี้แล้ว ใครไม่จองนรกไว้ก็ถือว่าสละสิทธิ์นะจะบอกให้ ไม่มีโอกาสได้ไปแล้วนะ ยิ่งมานุ่งขาวห่มขาวปฏิบัติธรรมถือศีลแปดเนี่ย หมดสิทธิ์ไม่ได้ไปหรอกนรกอ่ะ อย่าหวัง ไม่ได้ไปง่ายๆนะนรกอ่ะ นั่นคือเป็นสิ่งที่เราต้องมุ่งมั่นทุกคนมีมโนธรรมสำนึกมาเยอะมาก แต่ก็หลักๆก็มีอยู่แค่เจ็ดประการนี่แหละนั่นก็เป็นสิ่งที่อนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านทุกคนกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกรูปหลวงพ่อพระครูอุดมวารุวัฒน์ที่ให้โอกาสและให้อยู่ในศีลในธรรมได้นำพา ญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลายได้มาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมอยู่ณปัจจุบันนี้ได้พระสงฆ์องค์สามเณรได้ ทำก่อสร้างวัตถุเคหสถานในสถานที่แห่งนี้ได้เจริญรุ่งเรืองไปได้สืบทอดต่อต่อไปถึงบรรพบุรุษ บรรพชนทั้งหลายและลูกหลานสืบทอดให้ดูแลเป็นรุ่นอีกต่อๆไปขออนุโมทนากับทุกท่านทุกคนขอให้เป็นผู้มีเจริญด้วยสติปัญญาสามารถพร้อมกับพรสี่ประการคืออายุวันนะสุขภาละทุกท่านทุกคนเถิ
สาธุ
ด